ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่เก้าสิบสอง ฮูหยินผู้เฒ่าและอาชิวหน้าตางุนงง โดยเฉพาะแววตาของเด็กเหล่านั้นเปลี่ยนจากหวาดกลัวมาเป็นชื่นชมอาชิว จิตสำนึกของอาชิวกำลังบอกให้เขาคล้อยตามหลิวอี้เชิง เมื่อนางบอกว่าอยากให้เขากอด เขาก็ผลักฮูหยินผู้เฒ่าออกไป แล้วสวมกอดเป่าเป้ย ยกขึ้นอีก ขึ้นอีก เหมือนขี่ม้าตัวใหญ่ ขี่ บิน ไม่ได้บิน เพราะอาชิวไม่รู้ว่าจะทำท่าบินอย่างไร เด็กๆเข้ามาล้อมดูหลิวอี้เฉิงและอาชิวด้วยแววตาชื่นชม ผีเป็นเช่นนี้หรือ หลิวอี้เฉิงมานั่งอยู่บนต้นคอของอาชิว สูงกว่าผู้ใด มองลงมายังใบหน้าของเด็กๆทั้งหลาย ท่าทางของนางดูน่าเกรงขาม เด็กเหล่านั้นพากันส่ายหน้า ไม่ใช่ เจ้าเองเมื่อครู่นี้ยังกลัวจนร้องไห้ น้ำตาไหล ไม่อายบ้างหรือ ถ้าเด็กจากหมู่บ้านอื่นรู้ว่าเจ้าเป็นอย่างนี้พวกเขาคงหัวเราะ เป่าเป้ย พี่อาชิวแข็งแกร่งขนาดนี้ เจ้าให้เขามาเล่นกับพวกเราได้หรือไม่ จะให้เด็กๆในหมู่บ้านคนอื่นหัวเราะพวกเขาได้อย่างไร ได้ พวกเราอยู่บ้านทุกวัน เจ้ามีเวลาก็มาเรียกพวกเราที่บ้าน ดีเลย อย่าให้พวกเราต้องผิดหวังเหมือนพี่ต้าเปานะ เขาไม่ค่อยอยากเล่นกับพวกเรานะ สัญญาจะรอพวกเจ้าแล้วกัน หลิวอี้เฉิงตบอกของตนเอง รับประกันเสร็จ นางยกมือเล็กตบลงบนศีรษะของอาชิวเบาๆ พี่อาชิว กลับบ้าน ม้ามนุษย์อย่างอาชิวเคลื่อนไหวทันที เด็กๆหลายคนมองเป่าเป้ยตาละห้อย แววตาร้อนเผา เป่าเป้ยช่างมีความสามารถนัก พี่อาชิวฟังนางทุกคำเลย ข้าอยากมีพี่ชายแบบนี้บ้าง ฮูหยินผู้เฒ่าเดินตามหลังหลานสาวและอาชิวช้าๆ นางหัวเราะค่อยๆในตอนแรก สุดท้ายนางก็ไม่อาจกลั้นเอาไว้ได้ โอ้ ไม่นึกเลย เป่าเป้ยของพวกเรามีอิทธิพลไม่น้อย พูดไม่กี่คำก็สามารถทำให้เด็กพวกนั้นเชื่อฟัง ข้าอยากบอกความจริงว่าพี่อาชิวนั้นมีความสามารถและน่าเกรงขามไม่น้อย ใช่ ไม่น่าแปลกใจ คนในหมู่บ้านล้วนเอาใจเป่าเป้ย เป่าเป้ยจึงกลายเป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะอาชิวนั้นเชื่อฟังเป่าเป้ยทุกอย่าง นางบอกว่าอยากขี่ม้า เขาก็ยอมให้นางขี่ ยังอีกไกลกว่าจะถึงบ้านเป่าเป้ยเจ้าลงมาก่อนเถอะ อาชิวยังเด็ก กระดูกของเขาต้องรับน้ำหนักมาก ต่อไปเขาอาจไม่สูงกว่านี้แล้ว ท่านย่าข้าตัวไม่หนัก หลิวอี้เฉิงไม่ได้ตัวหนัก ถ้าเจ้ากลัวเหนื่อยให้ย่าอุ้มเจ้า ครั้งนี้ไม่รอให้หลี่วี่เชิงตอบฮูหยินผู้เฒ่า ร่างสูงของอาชิวก็เดินหนีมือเหี่ยวเหี่ยวคู่นั้น เขากระโดดห่างออกไปไกลคล้ายเกรงว่าเป่าเป้ยจะถูกฮูหยินผู้เฒ่าพาตัวกลับไป ฮูหยินผู้เฒ่าหัวเราะแล้ว ก่อนหน้าฮูหยินผู้เฒ่าหลิวเกรงว่าคำพูดของเด็กๆจะทำร้ายอาชิว และเขาจะโดนคนอื่นกีดกันและรังเกียจ ตอนนี้เด็กๆไม่ได้หวาดกลัวอาชิวแล้ว เป่าเป้ยเองก็สามารถแก้ปัญหาได้ชะงัด ดีกว่าผู้ใหญ่บางคนจัดการ นางสามารถวางใจได้แล้ว อาชิวเดินอยู่ข้างหน้า เขากำลังแบกร่างน้อยเอาไว้ ฝีเท้าและท่าทางผ่อนคลาย อารมณ์ดีนัก กลิ่นตัวหอมกรุ่นของเป่าเป้ยดีกว่ากลิ่นควันไฟจากตัวของฮูหยินผู้เฒ่า ทั้งหอมหวานและนุ่มนวลเหมือนซาลาเปาเมื่อเช้านี้ กลับมาถึงบ้าน ฮูหยินผู้เฒ่าก็เข้าครัวเตรียมอาหารเที่ยงหลี่วี่เชิงพาอาชิวไปนั่งอยู่ในห้องโถง นางรีบเดินไปหยิบจอกน้ำใบเล็ก ใส่น้ำพุจากในมิติ หลังเจือจางน้ำพุหลิงลงไปนางเดินกลับมา น้ำพุหลิงในถ้วยนี้มีฤทธิ์ช่วยเร่งสลายเนื้อเยื่อที่ตายไปแล้ว และช่วยเร่งฟื้นฟูผิวใหม่ ทว่าวิธีการได้มาของน้ำพุนี้ไม่อาจถูกเปิดเผยออกไป การรักษาจะต้องค่อยเป็นค่อยไป หากบาดแผลไฟไหม้บนใบหน้าของอาชิวเปลี่ยนกระทันหัน จะทำให้สมาชิกภายในบ้านตกใจหลี่วี่เชิงเดินกลับมาที่ห้องโถง อาชิวยังนั่งอยู่ที่เดิม มองนางด้วยแววตาเรียบเฉย ผมของเขาถูกนางมัดเอาไว้ เผยให้เห็นรอยแผลเป็นชัดเจน นางมายืนตรงหน้าเขา ตาสบตา เห็นครึ่งใบหน้างดงามราวเทพสวรรค์ แต่อีกครึ่งหนึ่งเหมือนปีศาจร้ายจากขุมนรก แผลเป็นด้านขวาจากใต้ตาลงไปถึงมุมปาก ยาวไปถึงติ่งหูทั้งหยาบกร้านและเป็นตะปุ่มตะป่ำ สีแดงสลับดำ ให้คนที่เห็นรู้สึกรังเกียจและดูน่ากลัว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเด็กๆถึงตกใจจนร้องไห้ หัวใจของลิวี่เชิงคล้ายโดนบีบรัดจนเจ็บปวด พี่อาชิว ข้าจะทายาให้ท่าน ท่านอยากขยับเขยื้อน นี่เพื่อรักษาแผลเป็นบนใบหน้า เชื่อข้า ข้าจะรักษาท่านจนหาย ใบหน้าของท่านต้องกลับมาเหมือนแต่ก่อน อาชิวได้แต่กระพริบตา เขาไม่ได้ตอบและไม่ได้ขยับ นางใช้ผ้าฝ้ายหนาจุ่มลงไปในน้ำจนชุ่ม แล้วแตะลงบนแผลเป็น นิ้วมือเล็กเคลื่อนไหวแผ่วเบาและนุ่มนวล ต่อให้ฤทธิ์ของน้ำพุลดลงหลังนางผสมน้ำลงไป จะช่วยลอกหนังตายออกไปได้ในเวลาไม่นาน หลี่วี่เชิงคิดรักษาใบหน้าของเขาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมในสามวัน แต่หากทำเช่นนั้น เรื่องราวนี้ถูกแพร่ออกไป ทั้งครอบครัวตระกูลหลิวและหมู่บ้านซิ่งหัวจะไม่อาจอยู่เป็นสุขได้อีก น้ำพุหลิงนี้จะกลายเป็นของวิเศษ คนมากมายอาจมุ่งมาที่นี่เพื่อหวังขโมยหรือช่วงชิงน้ำพุหลิงไป ยุคสมัยนี้อำนาจของทางการ นางไม่อาจต้านทานหรือโต้ตอบได้เลย น้ำพุลูบลงบนแผลเป็นให้ความรู้สึกเย็นและสดชื่น แววตาของอาชิวดูไม่รู้สึกรู้สา แต่เขาก็มีความสุข เมื่อความเย็นหายไปแล้วอาชิวเริ่มไม่พอใจ ดวงตาเบิกกว้างทว่ามือใหญ่กว่าจับมือที่กำลังถือผ้าจุ่มน้ำเอาไว้ บอกเป็นในให้นางทำต่อหลี่วี่เชิงทั้งโกรธและขัน นิ้วมือเล็กกดผ้าจนชุ่มน้ำแล้วลูบลงบนแก้มของเขา ท่านคิดว่าพวกเรากำลังเล่นอยู่หรือ อย่าก่อเรื่อง เมื่อนางลูบน้ำบนแผลเพียงพอแล้ว นางก็เห็นสีหน้าไม่ค่อยสบอารมณ์ของอาชิว นางเช็ดหน้าให้เขาพลางคิดว่า พี่อาชิวของนางจะต้องดีขึ้น น้ำในจอกที่เหลือราดลดลงไปในแปลงผักสวนครัวหลี่วี่เชิงหยิบโต๊ะสี่เหลี่ยมเล็กออกมาวางในสวน นำกระดาษและพู่กันออกมา เขียนสามคำลงบนกระดาษ สายตาของเขามองมือของนางเคลื่อนไหวตลอดเวลา แววตาอยากรู้อยากเห็นนัก นี่เป็นสิ่งที่ท่านเคยสอนข้ามาก่อน ไม่รู้ว่าท่านยังจำได้หรือไม่ วันที่เขาเคยสอนนางเขียนตัวอักษรในกระบะทราย หลี่วี่เฉิงยิ้มให้ ยิ้มแล้วหันมามองอาชิว ตอนนั้นพวกเราใช้กิ่งไม้เขียนบนทราย บางครั้งเขียนบนพื้น ต่อมาครอบครัวของนางมีฐานะมากขึ้น นางก็ฝึกเขียนกับพู่กันบนกระดาษ ทว่าอาชิวกลับหายตัวไป เมื่อคิดถึงตอนนี้ นางเริ่มคิดว่านางไม่เคยเห็นเขาใช้พู่กันเขียนมาก่อน ไม่รู้ว่าจะเหมือนตอนเขาเขียนตัวอักษรบนทราย งดงามกระจ่างตาและทรงพลังหรือไม่ พี่อาชิวมา มาลองเขียน วางพู่กันลงในมือของเขาแล้วก็จับมือให้เขาถือพู่กันให้ถูกต้อง ท่านขยับตามข้า นี่เป็นการเขียนตามคำในคัมภีร์สามอักษร ตอนข้าเรียนกับท่านครั้งแรก ท่านก็สอนข้าเช่นนี้ อาชิวท่าทางแปลก สายตาตกลงบนกระดาษขาว สงสัยตัวอักษรสีดำที่ถูกเขียนเอาไว้แล้ว นิ้วมือจับพู่กันไว้ก็ย้ำแน่นและผ่อนคลาย แล้วจับให้แน่นขึ้นอีก เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไร แต่อาชิวเห็นนางกำลังมองเขา นางวาดหวังให้เขาเขียนคำนั้นได้ อาชิวจึงกังวล จนใบหน้าซีดลง หน้าผากมีเหงื่อซึม มือข้างนั้นเริ่มสั่น ไม่ เขาเขียนไม่ได้ เขาอยากทิ้งพู่กัน เขาอยากฉีกกระดาษทิ้ง อยากทุ่มโต๊ะนี้ทิ้งไปด้วย เขาไม่อยากเห็นสิ่งเหล่านี้ ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่เก้าสิบสาม พี่อาชิว มือใหญ่ยกขึ้นจากกระดาษ กำลังจะทิ้งพู่กันในมือ แต่แล้วเป่าเป้ยเรียกเขา ร่างสูงเปลี่ยนเป็นแข็งทื่อ สูดหายใจเข้ารวดเร็ว เงยหน้ามองเป่าเป้ย แววตาเกรี้ยวกราดและจนใจ หัวใจของหลิวอี้เชิงถูกบีบรัดด้วยมือที่มองไม่เห็น นางเจ็บปวดนัก นางกอดอาชิวไว้ มือเล็กนั้นจับข้อมือของเขากดลงไป แต่ก่อนข้าเขียนหนังสือไม่เป็น ครั้งแรกก็เป็นท่านสอนข้าเช่นนี้ มือเล็กออกแรงบังคับมือของอาชิวจรดปลายพู่กันลงบนกระดาษสีขาวขีดเขียนคำ นี้คือคำว่ามนุษย์ ตัวอักษรผ่อน หมุน และตวัด รอยยิ้มของหลิวอี้เชิงสว่างไสวประสานสายตากับอาชิว ช่างมีความสุขนัก ดูสิ ง่ายใช่หรือไม่ ไม่ได้ยากอย่างที่ท่านคิดเลย พี่อาชิว ท่านอย่าเพิ่งท้อใจ ถึงท่านจะลืมไปชั่วขณะ ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่สามารถเขียนได้ หรือต่อให้ท่านเขียนไม่ได้แล้วจริงๆก็ไม่เป็นไร ค่อยๆฝึกไป ข้าจะคอยอยู่เคียงข้างท่าน ตัวอักษรนั้นน่าเกลียด หมึกป้ายยุ่งเหยิง ไม่อาจเทียบกับตัวอักษรของเป่าเป้ยสักนิด น่าแปลกมาก ความคลุ้มคลั่งในร่างกายของเขาค่อยๆลดลงจนหายไป เพราะรอยยิ้มบนใบหน้าน้อยๆนั่น เพราะมืออบอุ่นนุ่มนิ่มที่เล็กกว่ามือของเขาครึ่งหนึ่ง กดแนบลงมาให้รู้สึก แววตาของอาชิวสงบลงแล้ว ลอบเลียริมฝีปาก ไม่รู้ แต่ข้ายังอยากเรียน เยี่ยม เป่าเป้ยตัวน้อยจับมือใหญ่และบังคับมือเขาจับพู่กันอีกครั้ง ความสูงของนางสูงกว่าโต๊ะสี่เหลี่ยมนี้เพียงเล็กน้อย นางจึงต้องยืนเท่านั้น และให้เขานั่งบนเก้าอี้ ศีรษะของเป่าเป้ยเตี้ยกว่าเขา อาชิวตัวใหญ่กว่าจึงเปลี่ยนมาโอบนางไว้ หลิวอี้เชิงอยู่ในอ้อมอก อยู่ในโลกของเขา อาชิวชอบความรู้สึกนี้มาก คิดว่าเป่าเป้ยคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก เขาจะต้องปกป้องนาง เขาบอก ไม่ใช่ผ้าคาดผมสีแดง แต่เป็นเชิงเชิง อาชิวอดไม่ได้ปากก็พึมพำ ทว่ามันกลับดังอยู่ในหูของนาง เบามาก แทบเป็นเสียงกระซิบจากจิตใต้สำนึก แต่นางได้ยินชัดเจน หลิวอี้เชิงแปลกใจเล็กน้อย ทว่ามุมปากยกยิ้ม สุดท้ายอาชิวก็สามารถบอกได้แล้วว่านางไม่ใช่ผ้าคาดผมสีแดงที่เขาคอยพกพาไปไหนมาไหนตลอด กระดาษสีขาวเต็มไปด้วยหมึกสีดำ ยิ่งเขียนตัวอักษรก็ยิ่งชัดเจน สวยงามมากขึ้น อาชิวยังไม่รู้สึกตัวว่าเขาเขียนได้ดีกว่าเก่า เขียนได้เร็วขึ้นและเร็วขึ้น สุดท้ายสายตาของเขาก็ไม่ได้มองคำที่เป่าเป้ยเขียนเอาไว้แล้ว แต่มือของเขาก็ยังไม่หยุด หลิวอี้เชิงเริ่มสังเกตว่านางไม่ต้องออกแรงเหมือนแต่แรกแล้ว เพียงวางมือบนหลังมือของเขาเท่านั้น แต่พู่กันกลับเคลื่อนไหวเอง อาชิวเริ่มเขียนได้ยาวขึ้นโดยไม่รู้สึกตัว หลังเขียนไปหลายแผ่น เขารู้สึกว่ามือเล็กขาววางอยู่บนมือของเขานั้นหายไปแล้ว เขาจึงหยุดเขียน มือแข็งทื่อกลางอากาศ ก้มลงมองเป่าเป้ยตัวน้อยที่เงยหน้ามองเขา นางกำลังยิ้มให้เขา นี่ และนี่ เป็นท่านเขียนขึ้นมาเอง ท่านว่าลายมือของท่านสวยหรือไม่ เป่าเป้ยยิ้ม นำกระดาษที่เขาเขียนเองมาวางเรียงกัน หยิบหนึ่งแผ่นขึ้นมาชี้ให้เขาดูชัดๆ ลายมือของเขาทั้งทรงพลังและกระจ่างตา งดงามอย่างที่นางคิดเอาไว้ ข้า ข้าเขียนได้ ใช่ พี่อาชิวเป็นคนเขียน เขียนได้ดีกว่าเชิงเชิง ข้าบอกพี่อาชิวว่าท่านมีความสามารถและเป็นคนน่าเกรงขามคนหนึ่งเลยทีเดียว เป่าเป้ยเชิดคางเล็กน้อยทั้งภาคภูมิใจและทรนง เหมือนคำที่นางเขียนเอาไว้ แววตาใสซื่อของอาชิวเบิกกว้าง เขายังไม่อยากเชื่อนัก หูหยินผู้เฒ่าหลิวเดินออกมา มือหิ้วถังน้ำสกปรกออกไปทิ้ง เห็นเด็กสองคนเขียนหนังสือ นางเผยสีหน้าแปลกใจเดินเข้ามาหา เอ๋ พวกเจ้ากำลังเขียนหนังสือ ขอย่าดูหน่อยสิว่าพวกเจ้าเขียนเป็นอย่างไร ท่านย่า พี่อาชิวเยี่ยมไปเลย เขาสามารถเขียนคำในคัมภีร์สามอักษรได้แล้ว ข้าไม่ได้เขียนอะไรเลย ท่านดูสิ นี่เป็นตัวอักษรของพี่อาชิว งดงามหรือไม่ หูหยินผู้เฒ่านั้นอ่านหนังสือไม่ค่อยออก แต่คำในคัมภีร์สามอักษรยังพอเข้าใจได้ นางจึงสามารถเปรียบเทียบและพยักหน้า ใช่ ดีมาก เขียนได้ดีมาก ดีกว่าพี่ชายของเจ้าเสียอีก แต่นางไม่ได้เปรียบกับลายมือของหลิวอี้เชิง เป่าเป้ยของพวกเราไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้อื่น ถ้ามีคนกล้าพูดว่าเป่าเป้ยของพวกเขาไม่มีความสามารถ สายตาของคนพูดจะต้องมีปัญหาแล้ว ทั้งท่านย่าหลิวและหลานสาวมองลายมือบนกระดาษด้วยสีหน้าภาคภูมิใจอยู่นาน ภูมิใจในคนของตระกูลหลิว อาชิวหัวเราะ ไม่รู้ว่าทำไมคำว่าเยินยอคนกันเองจึงผุดขึ้นมาในหัวสมอง เขาก็เป็นสมาชิกในตระกูลหลิว วันนี้เมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนมาอยู่เหนือศีรษะ ให้ความอบอุ่นทว่าไม่ได้ร้อนนัก แต่คนรู้สึกอบอุ่นและสบายตัว ลมพัดโชยมา พัดให้ผ้าคาดผมของนางบนศีรษะไหวเบาๆ มาเกลี่ยบนหน้าของอาชิว อาชิวไม่ได้หลีกหนี เขาวางพู่กันลง แล้วมองใบหน้าของฮูหยินผู้เฒ่าและเชิงเชิงข้างโต๊ะกำลังยิ้มให้กระดาษ ชื่นชมตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย เสียงหัวเราะของฮูหยินผู้เฒ่าสดใส เสียงของเป่าเป้ยแหลมเล็กน้อยทว่านุ่มนวลคล้ายนม ล้อไปกับเสียงคนกำลังทำนาไม่ไกลนัก ผู้คนแถวนั้นไม่อยากส่งเสียงรบกวนพวกนาง แต่เฉียนว่านจินโกรธขึ้น แต่ก่อนเข้ามาถึงบ้านตระกูลหลิวทุกครั้ง เสียงรถม้ามาถึง ท่านย่าหลิวจะออกมาทักทายเขาเป็นคนแรก ตอนนี้เขามายืนอยู่หน้าประตูบ้านได้สักพัก แต่ไม่มีใครสนใจเขา เฉียนว่านจินรู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียความโปรดปราน สีหน้าจึงหมองคล้ำ <coughs> ทั้งหนักหน่วงและเสียงดัง เอ๊ะเสี่ยวจีนมาแล้วหรือ ทำไมยังไม่เข้ามา ยืนอยู่หน้าประตูทำอะไร เด็กคนนี้นะ นางได้ยินเสียงกระแอมจากข้างหลัง จึงหมุนตัวกลับมา เจ้ารีบไปเอาน้ำจากในกามาดื่มสิ ไออย่างนี้แล้วยังยืนตากลมอีก ฉินว่านจินได้ยินท่านย่าหลิวว่าเขาจึงไอออกมาอีก ท่านย่า ทำไมท่านถึงไม่บอกว่าข้าป่วย ถูกเข้าใจผิดอย่างนี้ก็ก้าวยาวๆ เขาเดินมานั่งยองข้างกายฮูหยินผู้เฒ่า อย่าพูดเล่นอย่างนี้ ป่วยอะไรกัน เจ้าน่ะแข็งแรงอย่างกับลูกวัว หลายปีมานี้ไม่ค่อยมีน้ำมูกไหล ย่าจะไม่รู้ได้อย่างไร ฮูหยินผู้เฒ่าหันมามองเฉียนว่านจิน นางยื่นมือมาแตะหน้าผากของเด็กชาย ไม่ร้อน ค่อยยังชั่ว ลูกงัว เฉียนว่านจินไม่รู้ว่าจะโกรธหรือดีใจ เขาหันไปมองเป่าเป้ยตัวน้อย ที่ไม่มีจิตสำนึก นางกำลังหัวเราะเขา เป่าเป้ย หัวเราะอะไรหรือ ออกมาสิ กอดอยู่ด้วยกันตรงนั้น หญิงชายไม่ควรใกล้ชิดเกินไป เห็นท่าทางของเป่าเป้ยและอาชิว เฉียนว่านจินรู้สึกขัดตานัก เป่าเป้ยไม่รู้จักป้องกันตัวเอง นางไม่กลัวว่าตนเองจะเสียเปรียบบ้างหรือ อาชิวมองเฉียนว่านจิน แววตาของอาชิวเปลี่ยนเป็นเย็นชา เชิงเชิงเพิ่งหกขวบ อายุยังน้อย เงียบไปอึดใจหนึ่ง อาชิวพูดเสริมว่า ท่านย่าบอก โอ้ เฉียนว่านจินยิ้ม ไม่เห็นหน้าอาชิวเพียงหนึ่งวันเขาก็เปลี่ยนไป คนบ้าความจริงสามารถพูดจาดีๆได้ เขายังรู้จักยืมคำพูดของท่านย่าหลิวมาตอบโต้เขา เมื่อครู่นี้เขาเพิ่งเรียกฮูหยินผู้เฒ่าว่าอะไรนะ ท่านย่า เฉียนว่านจินรู้ว่าเขาเป็นคนใน ต่อให้อาชิวโง่งมอย่างไรก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่เก้าสิบสี่ เด็กชายสองคนกำลังท้าทายกัน หูหยินผู้เฒ่าและหลี่วี่เฉิงมองหน้ากันแล้วถอนหายใจ ย่าจะไปทำกับข้าวเจ้าเล่นไปก่อน ทว่าก่อนหมุนตัวเดินไป นางหันมาบอกเด็กชายทั้งสองคนว่า อย่าทะเลาะกัน หลี่วี่เฉิงหยิบพู่กันและจานฝนหมึกไปล้าง ทุกอย่างจะต้องค่อยเป็นค่อยไป นางอยากให้อาชิวเริ่มฝึกฝนและฟื้นความสามารถของเขากลับมา แต่ต้องใช้เวลา เห็นว่าใกล้เวลาอาหารเที่ยง เฉียนว่านจินยังมาที่นี่อีก ต่อให้พวกเขาอยากฝึกฝนก็คงไม่อาจทำได้ เฉียนว่านจินไม่ใช่คนที่สามารถนั่งเงียบอยู่ข้างใครได้นาน เวลานี้จึงเหลือเพียงพวกเขาสองคน อยู่ในสวน คนหนึ่งนั่งบนเก้าอี้ คนหนึ่งนั่งยอง เฉียนว่านจินเริ่มเปรียบเทียบความสูงระหว่างพวกเขา เขาดูเตี้ยกว่าอาชิวเล็กน้อย จึงแซงทำเป็นไม่มีอะไรทำ เขาลุกขึ้นยืน หันหน้ามาทางด้านหลังของอาชิว เขามองอีกฝ่ายจากด้านหลังเพื่อดูว่าอาชิวจะรู้ตัวหรือไม่ เยี่ยม อาชิวเฉยเมยต่อเขานัก อาชิวนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไปไหน เหมือนท่อนไม้แข็งทื่อท่อนหนึ่ง มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย แววตาเปลี่ยนเป็นเจ้าเล่ห์ เฉียนว่านจินหยิบผ้าคาดผมสีแดงมาจากมือของอาชิว แล้วนำมาวางบนศีรษะของตนเอง เดินมายืนอยู่ข้างหน้าอาชิว คุกเข่าลงสองมือเท้าคางเอาไว้ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ ผ้าคาดผมสีแดง เชิงเชิงของเจ้า ชอบหรือไม่ ต้องการมันหรือไม่ ข้ามีผ้าคาดผมแบบนี้มากมาย <laughs> เฉียนว่านจินยังจำได้ว่าเมื่อวานเขาถูกอาชิวถีบบนรถม้า เด็กน้อยเอ๋ย รอให้นายน้อยอย่างข้าจัดการเจ้าเสียก่อน เมื่อวานเฉียนว่านจินไม่ทันเตรียมตัว มาวันนี้ สายตาจึงคอยมองเท้าของอาชิว เขาไม่เชื่อว่าเขาจะไม่สามารถต้านทานอีกฝ่าย เขาเองก็ฝึกวรยุทธ์มาตั้งสามปีก่อนหน้านี้ เห็นแววตาของอาชิวล้ำลึกทว่าเฉยเมยดูใสซื่อนัก คล้ายว่าอีกฝ่ายกลายเป็นคนบ้าที่โง่งมไปแล้ว เฉียนว่านจินหยิบผ้าคาดผมบนศีรษะของตนเอง มาแกว่งตรงหน้าดวงตาใสซื่อนั้น เชิงเชิง เชิงเชิงของเจ้า สิ่งนี้น่าจะให้เจ้าหวั่นไหวได้ ฮะ คนบ้า ถ้าเจ้าต้องการมัน ข้ายังมีแบบนี้อีกมาก จะมอบให้เจ้าทั้งหมด ว่าอย่างไร เงียบไปชั่วขณะ นิ้วมือชี้ไปทางหลิวี่เฉิงที่กำลังนั่งล้างจานฝนหมึกห่างออกไป เฉียนว่านจินบอกต่อว่า ต่อไป ถ้าเจ้าสามารถอยู่ห่างจากนาง ข้าจะมอบเชิงเชิงทั้งกล่องให้เจ้า ไม่สิ เจ้าบอกมันดีกว่าว่าเจ้าต้องการกี่อัน แล้วข้าจะให้เจ้าทั้งหมดเลยว่าอย่างไร ถ้าคนบ้าตอบว่าใช่ เขาจะรีบบอกเป่าเป้ย ดูสิว่าต่อไปนางจะยอมให้อีกฝ่ายโอบกอดอีกหรือไม่ หรือต่อให้คนบ้ากล้าเตะเขาอีก คงไม่ง่ายเหมือนครั้งที่แล้ว เพราะครั้งนี้เขาเตรียมตัวมา อาชิวลุกขึ้นยืน คิดหมุนตัวเดินไปทางหลีวี่เฉิง เฉียนว่านจินกลับหมุนตัวมาขวางอาชิวเอาไว้ เอ๋คนบ้า เจ้ายังไม่ตอบข้าเลย เจ้าต้องการหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการข้าจะโยนมันทิ้งไป มีเชิงเชิงอย่างนี้มากมาย คนมากมายจะเหยียบเอาได้ เจ้า อาชิวไม่รู้สึกอะไรเลย ทำไมเขาไม่ตอบ อ้า หลิวี่เชิงรีบเงยหน้า กระทั่งหูหยินผู้เฒ่าก็ได้ยินเสียง นางโผล่หน้าออกมาจากในห้องครัว เห็นเฉียนว่านจินหลังแนบอยู่บนกำแพงรั้วในสวน ร่างอ้วนท้วนค่อยๆครูดไถลมากองบนพื้น ผ้าคาดผมสีแดงร่วงมาตกบนศีรษะของเขา สีหน้าของเขาดูบิดเบี้ยวและมึนงง จนกระทั่งแผ่นหลังสัมผัสผนัง เฉียนว่านจินจึงรู้ตัวว่าเขาโดนอาชิวเตะ ทั้งๆที่เขาระแวดระวังอยู่ก่อน ต่อให้เห็นเท้าของอาชิวขยับ เขาก็ไม่อาจหยุดอาชิว เสี่ยวจิน ทำไมเจ้าถึงไปติดอยู่บนกำแพงเช่นนั้น มา อย่านั่งลงบนพื้นตรงนั้น ลุกขึ้นมา สกปรกนัก เฉียนว่านจินยังทุลักทุเล เห็นหูหยินผู้เฒ่าวิ่งมาช่วยเขา ได้ยินคำพูดของนาง เฉียนว่านจินจึงรู้ว่าเขาหมดความโปรดปรานแล้วจริงๆ เขาไม่อยากเชื่อว่าหูหยินผู้เฒ่าไม่ได้เห็นเขาถูกคนบ้านั้นลงมือ คำพูดของนางคล้ายตั้งใจแก้ตัวและปกป้องศัตรูของเขา ท่านย่า เฉียนว่านจินรู้สึกเจ็บใจ เขาเตะข้า แต่สีหน้าของอาชิวไม่ได้เปลี่ยนไปสักนิด ดวงตาของเขาเฉยเมย เจ้าบอกว่าจะโยนเชิงเชิงไปบนพื้น ให้คนมากมายเหยียบ เศร้าวัน ช่างวิเศษนัก อาชิวกลับขาวเป็นดำอย่างง่ายดาย สีหน้ายังแซงไร้เดียงสา นิ้วมือสั่นเทาชี้ไปทางอาชิวทั้งโกรธทั้งเสียใจ ท่านย่า เป่าเป้ย เขาอวดอ้าง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮูหยินผู้เฒ่าตบลงบนศีรษะของเฉียนว่านจินเบาๆพยุงให้ลุกขึ้นยืนแล้วหยิบผ้าคาดผมสีแดงออกจากศีรษะของเขา ย่าจะไม่รู้จักเจ้าได้อย่างไร จะต้องเป็นเจ้าที่ไปยั่วอาชิวก่อนจนเขาเตะเจ้าอย่างนี้ อย่ามายุ่งด้วยแล้วเจ้าแก้ปัญหาเองแล้วกัน ฮูหยินผู้เฒ่าแทบกลั้นไม่ไหว นางอยากหัวเราะพวกเขานักจึงหมุนตัวเดินเข้าห้องครัว เฉียนว่านจินงุนงงแล้ว เด็กๆมักมีเรื่องชกต่อยกัน หลังพวกเขาต่อยตีกันแล้วพวกเขาก็จะกลับมาดีกันเหมือนเดิม อาชิวเดินมานั่งข้างกายหลิววี่เชิง มองนางล้างจานฝนหมึกด้วยท่าทางเฉยเมย ทว่าแววตาดูนิ่มนวล ช่างแตกต่างจากเมื่อครู่นี้นัก เฉียนว่านจินเห็นสีหน้าไร้เดียงสาของอาชิวเขากัดฟันกรอด เป่าเป้ยเจ้าลองดูให้ชัดๆคนผู้นี้มีสองหน้าเขารังแกข้า เฉียนว่านจินยังไม่ยอมแพ้ คิดพยายามเป็นครั้งสุดท้าย ในเมื่อเจ้ารู้ว่าเขารังแกเจ้า เจ้ายังไม่จำแล้วยังคิดสู้อีกหลิวอี้เฉิงว่าแล้วยิ้ม เป่าเป้ยพูดว่าอะไรนะ พี่อาชิวดูโง่งมก็จริงแต่เขาจดจำอะไรไม่ได้แต่เขาไม่ได้โง่ ถ้าเจ้ายังขืนไปยั่วยุเขาอีกต่อไปเจ้าจะต้องเจ็บปวดเพราะการกระทำของเจ้าเอง <gasps> โลกใบนี้ช่างโหดร้ายกับเขานัก นายน้อยที่ยโสโอหังร่างกายเปลี่ยนเป็นสันเทา คล้ายหัวผักกาดที่ขาดน้ำเขาเดินไปนั่งก้มหน้าที่โต๊ะสี่เหลี่ยมเงียบงันไป เฉียนว่านจินรู้สึกว่าท้องฟ้าเปลี่ยนสี ก้อนเมฆเลือนหายอากาศไม่ดีเลย นี่ เงาเล็กเคลื่อนมาอยู่ตรงหน้าเฉียนว่านจิน ขวดกระเบื้องสีขาวยื่นมาแกว่งอยู่ที่ระดับสายตาของเขา เจ็บหรือไม่ ทายาบริเวณที่เจ็บเดี๋ยวก็หายแล้ว เจ้าเป็นห่วงข้าหรือ เฉียนว่านจินเมินหน้าไปทางอื่น เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วอย่าโมโหง่ายอย่างนี้สิ เจ้าอายุแก่กว่าพี่อาชิวหนึ่งปี ต่อให้เจ้าไม่ชอบพี่อาชิวแต่ยังอยากจัดการกับเขา ทำไมจะต้องลงมือเอง คนคุ้มกันของเจ้าสองคนคงไม่ได้มีไว้ประดับบารมีของเจ้าเท่านั้น หลิวอี้เฉิงไม่รู้ว่าควรร้องไห้หรือหัวเราะดี บางครั้งรู้สึกว่าพวกเขาไม่เหมือนพี่ชายของนางสักนิด นางกลับกลายเป็นพี่สาวของพวกเขามากกว่า นี่ทายาเสียอย่าให้ท่านย่าต้องเป็นห่วง อืม ท่านย่าไม่ได้รักข้าแล้ว ศีรษะของเฉียนว่านจิน เอียงวูบ ท่านย่ากลับไปทำกับข้าวหน้าเตา นางกำลังทำของโปรดปอเปี๊ยะของใครบางคนอยู่ เจ้ายังไม่สำนึก แล้วจะเมินเฉยไม่กินปอเปี๊ยะ เป็นไปไม่ได้ เฉียนว่านจินฟื้นขึ้นมาจากอาการงอดแงด เขาฉวยขวดกระเบื้องมาจากมือของเป่าเป้ย ยื่นไปให้อาชิวดู แล้วเดินไปทางห้องฝั่งตะวันตกที่เขามักมาอยู่เป็นประจำ ตะโกน ท่านย่า ปอเปี๊ยะใส่หัวหอมเยอะๆ ข้าชอบกิน ข้ารู้แล้ว ใส่เยอะๆ เจ้าล้างมือทายาแล้วมากินเร็ว เสียงตะโกนของหูหยินผู้เฒ่าจากหน้าเตา มีเสียงตอบหูหยินผู้เฒ่ามาจากห้องทางฝั่งตะวันตก ราวกับเสียงร้องเพลงขับขานร่าเริงนัก หลังจัดการกับเฒ่าแก่น้อยแล้วหลิวอี้เชิงหันกลับมา เผชิญสีหน้าและดวงตาอันไร้เดียงสาของอาชิว ยังมีเรื่องอื่นที่ข้าต้องสอนอีกหรือไม่ เจ้าเล่ห์นักนะ เรื่องที่ไม่ได้สอนกลับทำได้ดี นางทั้งโกรธทั้งขำขันแล้ว ต่อให้อาชิวจดจำอะไรไม่ได้ แต่เขายังไม่ลืมวิธีวางแผนหลอกล่อคน
You read six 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 dot co.